อาหารเที่ยงครับผมอาหารสิงโตวันนี้เชฟโดย อาจารย์ใหญ่อาจารย์ทูนลีโอฉายาเขียว อาจารย์เขียว ตั้งฉายาให้ไหม อันนี้
จัดสุดจัด
คนเขาจะว่ามาตัวดินมา
ลาบเลียดลาบตัวใดตัวนั้นน่ะ
ตัวได้อยู่บ่
ได้มันน่ะ
ดินน่ะ
ไอ้
ตัวใดหอดินเหยียด
ก็ได้หากินเหยียด
เอาบอกจกไป
น้ำปลาหน่อยใส่ปะ
ต่ออยู่เลยนกป้าอยู่
มีเขียนเอามันขันยังวะน่ะ
มีปลาอยู่เลยเหรอ
มาคู่เขาว่าธรรมดาตัวนี้ สุดจัดประหลัดบอกตัวนี้
เสียใจไปเลย
<laughs>
เห็นบ่สั่น
จังเห็นได้ทั้งสองสายสว่าก็ได้
คู่บ่คู่เลยได้เสียแล้วเถอะว่า แต่สว่าทั้งสองตอนแต้ม นะ ชาวบ้านก็เอามาเนี่ยมันไล่แตกเลย
เห็นไหม
นี่แหละ คือกินเกี๊ยวมา
ซอยจูครับพี่น้องซอยจูกินเที่ยง โอ้เค็มเถอะวะขนาดว่าได้ใส่
มึงเอาดิ
คนด้วยเนี่ยว่าได้คน เอาไปเถอะละ
จานมันนี่บ่มี
บ่ใส่หันละเดี๋ยวมาลวกใส่อันค้ากันเนาะ
โอ้เขาเราไปดิ
ตับครับพี่น้องตับตับหวาน เนี่ยงามๆพี่น้อง สองงามงามมันนี่มันห่อน เริ่มเป็นลายต่างแล้ว
ขายให้งาม
ผู้สาวขายแหงงามแมน
คนขายให้งามเอ้ยนุ่มทำหมดหนึ่งนี่
งามครับ
ปวดพ่อนมใหญ่ข้างใหญ่เนี่ย หมดหนึ่งเรียกพี่เลย
ไป หมักเงาอาจารย์หมักเงาหมักเงา
จัดยองบัง
อาจารย์ต้อม หยิบไปใส่ได้เจ้าของเจ้า
กินน้ำเนี่ย
บ่จงไว้หลายจงไว้ยักขาวตอนผมกินก็ได้มันก็ไปขัวเอาไปนั่น
โอ้มันจะไหนสิ
เอาไปใส่เลย
มันก็บอกบ่นี่เน่า เอาไปไหมลูก
กำไป
เดี๋ยว
กำไปอีก
ตรงไหนไรกินน้ำเนี่ย
จงไว้หน่อยก็พอ
กินน้ำเนี่ยกินน้ำเนี่ย
แหละ
เออ
ครับ นี่ครับผู้มากินดีเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นดอก กระทะกันสั่งมา
โอ้ย
ยังไหม
ส่วนบ่มีครับพี่น้องเอ้ย มาให้มานากับบ่มีส่วนให้ ที่หลังพกมาน้ำเนี่ยเนาะ
อ๋อ บ่มันหมดซ้ำนี่เต็มกระเป๋างามแล้ว อ๋อ ยังกันอีกไฟอ่ะ เร่งกันอีกไฟหน่อย ถ่วม เร่งกันสุดรถ ใส่ ขี่เพียงหน่อยด้วยอาจารย์
เข้าแล้วนะ ต้นไม้
คืออาจารย์จะใส่ไหน
สายไฟ ตรงขาม หมองมันจะไปเหยียบแล้ว
คืออยู่ไอ้รุ่นแท้ไอ้รุ่นแท้ มาครับพี่น้องซอยจุซอยจุ อันนี้ดิ
เนี่ย
เข้าแล้ว
เข้าตัวไหน
เข้าสายไฟ
30 กีบนะ30 กีบนะ เอาพักกินข้าวเคียงแหละ
ฮะ
กินข้าวเคียงเลยแซ่บ
อ้าวขึ้นหัวเสาแล้ว
อ๋อได้กินข้าวบ่เนาะ
เอาค้างไว้หันละ
คนมาพอดี
ออกบ่
เฮ้ยร้อยวันพันปีมึงออกมา นกเขาปุ๊บมึงออกมาปักสันขวน
นก วาสนาทั้งนั้นแหละเจ้า คัก
ใช่บ่ ต้องใส่เพียอยู่
ใส่เพียเดี๋ยวให้จานตำสุกกันก่อนยังเอาไปอุ่น
โอ้ย แม่งเหยียบ มันจะเหยียบอยู่แล้ว
ทำไมแห้งบ่
แล้วอยู่ที่หัวเสาไหนเราเหมือนจริง
บ่
มันลงมาสายล่างแล้วไม่ใช่เหรอที่ใส่หาง ลงมาหน้า มันใส่ปีกเสาไม่ได้มันสายโค้ง
เอาหอมมา
เปิดนี่ให้นะ เปิดนี่ให้นะ
ไอตัวเสียงเล็กนี่เปล่า โดยเราไก่ต้นใหม่มากันโป๊ะ
อาจารย์ครับว่า
ครับ ไม่พัง
ไปแล้วเดี๋ยวให้พุ่น
บ่จีบ่
แซ่บอ่ะ แซ่บ
เพื่อคน เพื่อคนหนักลงร่อง โอ้ บินคูตัวเนี่ย
มันว่าเข้า
เอาตัวนี้ดับตู้ให้ดูหน่อย ไม่ทางให้ดับตู้เลย
อีหยังวะ นกก็ย่านรถว่ะ
มันเป็นอย่างนี้เนาะ
นอนเย็นนี่แล้ว
เนี่ยนั่นเก็บขยะก็คิดไปแล้ว
ไปแล้ว
ย่านอาจารย์ทุนนั่นแหล้ว
ไม่บอกว่า ไปแล้วหมุนเนี่ย
เขาเก็บขยะเนี่ยไปจอบจ้องบึงอย่างเขาบูอยู่ภูมินี่งงงงงอยู่
นู่นน่ะ
เล็งอยู่เล็งอยู่
เรียกอยู่ได้อยู่นะ
เวลาปะ
เอยได้บี้ยังเล้งเลยบุญ
บ่ มันใส่อยู่นี่แล้วเนาะ
สายเดียวดิเพิ่นนะไม่ได้ยังใส่เลยใส่บัวเนาะ
จังดำยำเนาะ เหนียวแม่งของ
ขันเฮียงเถอะ ขันค่อยๆใช่ไหมขอย่าน
ตอนนี้ เสียไอ้นี่ไอ้นี่อะไรนี่ งาม
นั่นเลยไม่เป็นไร
นี่สายนี่
น้ำแดงแห้งคัก ช่วงแรง ช่วงแรงแห้งคักตัว
นี่อ่ะ
ช่วงเอาผ่านไหม
แดงนี่ครึ่ง นั่นเหรอ
ที่ผมไม่ใช่ผมก็ได้ ที่ทำมาเที่ยว งาน
เด็กของคนเอียงอ่ะยังอีแล้วเขาวะ
เงียบกิ๊บ
จริงเหรอ
ติดจังไหนอยู่ในต้นไม้
เอาไปลงอีกก็ได้เลย
ต้องให้ต้องให้ดอก ต้องเที่ยวว่าผม เอา
สวัสดีครับ
ผมแย่ว่ะ
สวัสดีครับ
นอนเว้นนั่นหรอก ผมว่าจะหับพานอนเว้นพานอนเว้น หมดก็เลย
ก็จะดีด้วยเขาว่ามากกันเลย คนใหญ่พูดบ่ นี่บุตรก่อนใช่ปะ ที่มันก็เป็นใช่ปะ บอก
เอ๊ะ
ที่มันก็เป็นใช่ปะ
ยิ้มเลย
เป็นที่มือวะ คุณเรือดัง
อุ้ยคนไหน
พูดนะ
เนี่ย แค่คู่บันเนี่ย โว้ย บอกว่ามันมีแต่ใครแต่ใคร
ตัวไหนคู่อ่าง
อ้าว ผู้ดอก
เฮ้ย คู่นั่นนี่สิ
ปากเลียค้อนเล่นอยู่
เยี่ยมหมาตัวนี้ดีป่ะ เรียกไปก็ย้อนย้อนเอาได้ไหมเนาะ
จอดไกลบ้านนี่เนาะ
พี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิมาเอานกลงผมใส่ หมายเดียวพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้ อันนี้ก็เป็นเชิง ปลาไผ่ แซมผักเกา ใส่เข้ามาหันนกปลาเข้ามาในรวบนี้ ตนเดียวได้พี่น้องยังไงก็ได้ แต่ว่ามีนกปลา นกปลาเงียบคัก บอกเข้ามาเลย ใส่สุดยอดเลยผม เดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงกันพี่น้องก่อน กินข้าวเที่ยงแล้วก็สิได้ย้ายหมายต่อไป ย้ายหมายต่อไป งานอยู่คนละพี่น้อง จังไหนผมก็ขอ ไปหมายอื่นต่อนะพี่น้องจังว่ากันใหม่